เอาทำบุญได้นะครับปล่อยปลาได้ครับถุงละ50 บาทนะฮะ เอาทำบุญได้นะครับปล่อยปลาได้ครับถุงละ50 บาทนะฮะทำบุญกันได้เลยครับ ทำบุญได้ครับปล่อยปลาได้ครับถุงละ50 บาทนะฮะทำบุญกันได้นะครับ ทำบุญได้ครับปล่อยปลาได้ครับถุงละ50 บาทนะฮะ
ป้าสวัสดีค่ะ วันนี้มาสายเหรอคะ
สายมาถึงจะมาดูไอ้นี่ไงปฏิทิน
อ๋อ อ๋อ
ปฏิทินเขาจะแจก5 ธันวา
ค่ะ
แล้วนี่ขายนี่ด้วยหรือไงเนี่ย
ช่วยป้าขายค่ะ ป้าไปห้องน้ำ
เอาทำบุญได้ครับปล่อยปลาได้